ค่ะ ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวไปว่ายน้ำแล้ว แล้วก็จะไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวชวนแม่ไปแล้วบอกว่าเอาของย่างเอาของยังคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไป อันนี้คือว่ายน้ำทุกคนเลยเพราะว่าบังคับให้ว่ายน้ำแล้วดูนะวิสระน้ำคือแบบน่าเล่นมากคือแบบพี่เราโดดลงไปแล้วจ้าโดดลงไปแล้วแล้วแบบเอออยากเล่นแบบไม่ลึกบ้าง แต่ว่าคือยังไม่อันนี้คือยังไม่ใส่แว่นนะ ตอนนี้ก็กำลังแต่ว่าพ่อยังกล้าๆกลัวๆเพราะว่ามันหนาวอ่ะมันเย็นมากน้ำอ่ะ แล้วคือแบบมันลึกมากทุกคน ลึกจนเราแบบต้องจับมาอีกมันเป็นน้ำแบบเค็มอ่ะ แล้วที่แบบมีสระน้ำตรงนั้นอ่ะเป็นน้ำอุ่นๆอ่ะ ข้างหลังตรงนู้นอ่ะ ถ้าเราไปอ่ะ มันจะเป็นแบบน้ำใสอ่ะทุกคนตอนนี้คือจะทำอะไรไม่เจอตอนนี้ว่าจะโดดลงไปเพื่อดูนะสามสองหนึ่งตอนนี้กำลังจะโดดไปสามสองหนึ่งตุ้ม ตอนนี้ก็โดดลงไปแล้วก็ว่ายกลับมาเพราะว่ากลัวจมน้ำแล้วต่อมาก็ไปว่ายกับพี่ เพราะว่าพี่ก็แล้วคือเมื่อกี้เราจะจมน้ำอยู่แล้วไม่มีใครช่วยเราเลยแม่ก็ยังถ่ายอยู่ดี ตอนนี้ก็มาเล่นตรงแบบไม่ลึกมาก ต่อมาแล้วก็มาแบบแบบว่าเจมบอกว่าหนาวเกินหนาวหนาวหนาวแล้วก็เล่นอยู่แถวๆนี้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือเรามาเพราะว่าแบบมาเช้าๆไม่อยากให้มันดึกมาก ตอนนี้ก็เล่นไปเล่นมาคือแบบบอกว่าแบบมันเข้าใจว่าว่ายน้ำหนาวมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนคือเราหนาวมาก หนาวจนแบบตัวสั่นคือเล่นมานานมาก ตอนนี้คือพ่อก็ยุงเล่นแล้ว ตอนนี้แม่ก็เล่นแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็คือโดดตุ้มไปเลยพี่คิว คือพี่คิวเล่นอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่คิวไม่หนาวเพิ่งบอกว่าพ่อกับแม่แล้วก็เราเนี่ยคือหนาวสุดๆหนาวจนแบบเฮ้ยอยากก็คือต้องโดดเพราะว่ามันจะกลับแล้วคือห้ามเกินสี่ทุ่มตอนนี้นะคะโดดลงไปนะจะโดดลงไปแล้วสามสองโดดอันนี้คือแข่งกันนะคะ คือมันลึกอะทุกคนแล้วคือเรากินน้ำเข้าไปแล้วก็แบบมันลึกเกินแล้วฉันก็เลย โอ๊ยขี้โกงได้ไหมเราก็ขี้โกงไปเลยตอนนี้นะคะจะไปถ่ายรูปอุ้ยทุกคนดูดิมันเบลอเพราะว่าแบบมันตอนนี้ก็กินข้าวนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมาก คือแบบมาแล้วก็หิวข้าวเลย แล้วต่อมาเราก็ได้กินแล้วคือแบบสั่งวุ้นเออไข่ตุ๋นปลาหมึกมาแล้วก็เนื้อนะคะ หมูเนื้ออะไรแบบนี้ มากินคือแบบน่ากินมากสองอย่างเราแต่ตอนนี้นะคะก็มาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ให้พ่อหน่อย ตอนนี้พ่อก็จะมาถ่ายรูปนะต่อ อี พี สามนะคะ เราจะพาทุกคนไปไหว้พระกัน บ๊ายบาย ตอนนี้ง่วงนอนมาก บ๊ายบายทุกคน ไปก่อนนะ